เหตุที่สองเกือบทำพ่อตาย
ฮะ
กู
ทำเพราะ
พ่อค่ะเกือบทำกูตาย ห้องบ้านกูจะนอนรวมกันใช่ไหม
เออ
โอ้ยมันเข้าห้องไฟแม่งอยู่ทางนี้มันก็จะมีสวิตช์ไฟเปิดปุ๊บสวิตช์เสียบ
อืม อืม
กูก็เสียบเข้าไปเลยอู้ดูพ่อเตะเข้านี่โค้ง มึงยังไม่ทันชาไฟเลยอ่ะพ่อเป็นผู้ชายตัวใหญ่แล้วตอนนั้นเราเด็กก็ปั๊บ
ตอนท่าพ่อ feel ไหน
รู้เลยว่าตัวงอคาแข้งอ่ะเป็นไงอ่ะ แม่แบบโอ้
ในใจคิดไหมกูตายกับนั้นดีกว่า
กูจำเลยไฟ
เออ
อย่าเพราะเดี๋ยวตีนจะมาพอจะเรียกแม่โอ้ยดูลูกนี่เป็นไงโอ้ดูซี่โครงก่อน
เออ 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 ไม่น่าเป็นเรื่องไฟน่าเป็นเรื่องตีนนี่แหละพอโตมามีไหมจังหวะพ่อไฟดูดไหม
อะไรเลย ฮะ
มีจังหวะพ่อ
พ่อรีบเข้าช่วยพ่อ
อย่ามาเก่งกับโย
เป็นนางสาวไทยจริงหรือเปล่า
เออเป็นนางสาวไทย น้ำมาอาบไหม
อาบ
ฮะ เอาดูเต็มๆตรงนี้จ้า